โยโฮคุณอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ dek-nuad คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมานำเสนอความเป็นไปได้ในการที่จะเล่น katana ในเกม Once Human นะครับผม ซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็เพิ่งถูกอัปเดตมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะสักวันที่ ยี่สิบหก เดือน เก้า นี่เองครับผม ซึ่งหลายๆคนก็คงจะอยากจะลองเล่นมันดูแล้วแหละแต่อ่าความรู้สึกที่ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า เพราะมันเป็นอาวุธประชิดและเราไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรได้ มันจะตีคนอื่นเข้าเหรอ เราจะไม่โดนมอนฟาดหน้าเราตายก่อนแล้วกว่าจะวิ่งไปถึงตัว ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> คุณคุณเข้าใจถูกแล้ว มันเป็นอย่างนั้นเลย โอเค แต่ว่าถึงอย่างนั้นมันก็เป็นอาวุธที่หล่อเท่และสานฝันของเด็กหนุ่มหลายๆคนบนโลกใบนี้ มันเป็นอาวุธที่บอกได้ว่ามี mechanic ที่น่าสนใจ มันสามารถที่จะตีติด critical ตลอดการโจมตี ห้า วินาทีได้ครับผม กับอาวุธชิ้นนี้ และอาวุธชิ้นนี้นั้นคุณจำเป็นที่จะต้องถือมันไม่ ไม่ใช่ไม่ ผมพูดผิด คุณจำเป็นที่จะต้องไม่ถือมันเว้ย เออ มันต้องถืออาวุธอื่นก่อน และและห้อยมันไว้ข้างหลัง เมื่อคุณวิ่งเข้าไป แล้วกดโจมตีประชิดระหว่างที่ถืออาวุธอื่น มันจะเป็นการใช้ท่าพิเศษ อี ไอ นะครับ ซึ่งทำให้การโจมตีหลังจากนั้นน่ะติด cri แน่นอน ห้า วินาที นั่นเป็น mechanic หลักในการเล่นอาวุธชิ้นนี้เลย หากไม่มี mechanic นี้แล้ว อาวุธชิ้นนี้ก็จะไม่ต่างอะไรกันกับ ไม้เบสบอล reskin ที่ใส่ skin katana เข้าไปแทนที่ โอเคนะทุกคน และถึง damage การฟันต่อครั้งมันจะรุนแรงแค่ไหน แต่อย่าลืมว่าถ้าเปรียบเทียบเป็น ดี พี เอส แล้วมันก็ไม่ได้ต่างจาก เค วี ดี Boom Boom ของผมเลย แม่งโง่ชิบหาย โอเค แต่เราก็รู้ดีว่าอาวุธประชิดถูกสร้างมาเพื่อ one shot มอนที่มีเลือดน้อย และเป็นการประหยัดกระสุน อ่าเอาจริงๆนะ ผมไม่แน่ใจว่ะว่า เราควรจะประหยัดกระสุนหรือประหยัดยามากกว่ากันวะ เอาจริงๆนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราแม่งก็ต้องเอายามาเติมในส่วนแทนกระสุนไง ผมเลยไม่เข้าใจจริงๆว่าอะไรคือ point ในการเล่นสิ่งนี้ โอเค แต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากจะนำเสนออยู่ดี เพราะว่า damage ที่ผมได้ทดสอบกับ build katana แบบแบบเร่งรีบนะ ผมได้พบว่าการฟันต่อครั้งของมันเนี่ย ค่อนข้างรุนแรงมากๆ และมันจะแรงยิ่งไปอีก เมื่อคุณใช้คู่กับเจ้าแมวดำอ่าจริงๆมันคืออ่าเสือชีต้ามีตัวสีดำโอเค ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะใส่อะไรดำเข้าไปในเสือดำทำไม มันเพื่ออะไรวะ เออแต่ช่างมันเถอะ ซึ่งไอ้เจ้าเสือตัวเนี้ยโอ้ยมันผมไม่อยากจะพูดมัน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 บวก damage ให้คุณได้แรงมากเว้ย ปัญหาก็คือมันไม่ค่อยตีเว้ยคุณผู้ชม เออเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม จบคลิปแล้วต้องจับไปแทนคุณแล้วล่ะ เนี่ย ผมสามารถที่จะฟันได้ห้าหมื่นถึงหกหมื่นเจ็ดเลยนะ ในการฟันแต่ละครั้ง แต่ถึงอย่างนั้น ดี พี เอส ก็เราก็ช่างมันแล้วกัน เพราะว่า ดี พี เอส มันก็คงไม่สูงไปกว่านี้แล้ว เพราะมันฟันช้าไงคุณผู้ชม มันเป็นอาวุธประชิดเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึง ดี พี เอส เราพูดถึงการฟันต่อฮิต รีวิวแบบจริงใจสุดๆเลยคุณผู้ชมนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้เนี่ยเป็น Enchanting Void นะครับ เลเวล ห้า โดยความสามารถของมันเนี่ยถ้าเราเรียกมาเป็นร่างเสือ เราจะตีซ้ำตัวที่โดนมันตีแรงขึ้นนะครับ ด้วยอาวุธประชิด ส่วนถ้าให้มันบินตามเนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกครั้งที่เราฟันอ่ะมันจะฮิวเลือดเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งค่อนข้างดีในส่วนนี้นะ แล้วก็ นี่คืออ่า mod ที่ผมใส่นะก็จะเป็น mod ฟ้าเนาะเพราะว่ามันไม่มี key ของอาวุธประชิดเนาะณปัจจุบันตอนนี้ก็เลยต้องใส่ mod ฟ้าไปก่อน อ่า แล้วก็ผมจะเล่นคู่กับอ่า build ของ Blue Eye นะครับ เพราะว่า Blue Eye น่าจะเป็น build เดียวแล้วที่จะสามารถทำให้ katana ของเราแรงขึ้นได้มากกว่าเดิม อ่าส่วนหัวผมจะใช้เป็น Fateful Strike เนาะเร่ง cri rate cri damage เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เล่นแต่ cri damage จริงๆครับผม ส่วนหัวผมเล่นเป็นอ่า Target Strike นะครับ ก็ฟันซ้ำตัวที่ติด mark ก็จะมี cri rate cri damage ที่มากขึ้น อ่าถัดมา ส่วนเสื้อผมเป็นอ่า mod ฟ้า cri ถัดไปก็จะเป็น Melee Momentum นะครับ มีอะไรดีใส่ไปเลยครับ ผมยังไม่แคร์เลยว่าจะบวกมันไหม อ่า ต่อมาก็เป็น cri Amplify นะครับ เอาเน้นไปที่ cri damage เนาะ cri rate เราไม่ได้ต้องการขนาดนั้นหรอกเพราะเราการันตีได้ สุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ล็อกทุกช่อง ไม่โดน damage แล้ว buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แม่งอยู่แม่งเกือบทุกบิวโอเคครับ ส่วนเสื้อเนี่ยผมจะเล่นเป็นของเขียวสองชิ้นนะ มันจะได้ melee damage เพราะว่า อ่า จริงๆอ่ะผมอยากจะเล่นกับ Lone Wolf เว้ยแต่ว่า build นี้ไม่สามารถเล่นกับ Lone Wolf ได้ เพราะว่า Lone Wolf นั้นบังคับว่าเราจำเป็นที่จะต้องยิงติด cri ด้วยอาวุธปืน อ่า มันถึงจะ stack cri damage ให้เราได้ นั่นแหละ นั่นเลยเป็นปัญหาไหมคุณผู้ชม เพราะว่า อ่า พอมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยใช้ melee ในการ stack cri ไม่ได้ เราเลยต้องโยกมาเล่นเป็น Falcon แทนกับ damage stat melee จะเล่น Blast ก็แม่งก็ไม่ work อีก เพราะว่า Blast มันไปทาง heavy เออแต่เราต้องการการโจมตีแบบ light attack อ่าแล้วพูดถ้าพูดถึง calibrate calibrate ของ katana นี่ผมเล่นเป็นอ่า light attack บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟันเร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็อ่าเล่นเป็น cri damage คู่เสื้อหน้ากาก แล้วก็หมวกผมเล่นเป็น Falcon เนาะถุงมือกางเกงเล่นเป็น Rustic แล้วก็รองเท้าเล่นเป็น key ของ Blue Eye ครับ อ่าตีซ้ำตัวติด mark แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเพื่อที่ damage เราจะได้เบิ่มที่สุดเท่าที่จะเบิ่มได้เพราะเรามีเวลาแค่ ห้า วิ และคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ใส่ของเขียวใส่ของม่วงอย่างนี้ เราจะไม่บางเหรอ เป็นคำถามที่ดีครับ ใช่ บางสิครับ รออะไร ยังไงก็แตกไอ้เหี้ยเลือดเก้าพันเหี้ยไปสู้ใครได้อะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเกมนี้เกม Once Human เราชุบตัวเองได้อย่าลืมนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเรื่องตายบ่อยก็ช่างมันแล้วกันถือว่ามันเป็นค่ากระสุนแลกๆกันไปไงคุณผู้ชม เราไม่ใช้กระสุนเราใช้ยา เราเป็นพวกขี้ยาไงโอเค เรามาพูดถึง perk กันบ้างเนาะก็ perk ตัวแรกของผมจะใช้เป็นอ่า Handgun Enchantment นะครับ เพื่อที่จะไปคู่กับปืนลูกซอง Doombringer กับ Wi-Fi เนาะถัดมาก็จะเป็นอ่าเรียกโปเกมอนแล้วตีบอสแรง แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเข้าใกล้ถึงศัตรูได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็น Ammo Cascade อ่าอันนี้จริงๆ มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะเพราะว่า เมื่อคุณ backstab หรือ finisher ได้อะมันจะได้ buff damage อันถัดไปก็จะเป็น Sky อ่า Operation ทำให้เราทำอะไรได้วะ เออช่างมัน Advantage Barrier นะครับทำให้เราถึกขึ้นเมื่อเรายิงจุดอ่อนแล้วก็ใช้ปืนอื่นยิงจุดอ่อนไปก่อนไม่ให้ได้โล่เนาะ อันนี้ผมอัพผิดนะ อันนี้เป็นของบิวไฟผมยังเอาออกไม่สุด แล้วก็โซโล่แล้วเราก็จะใช้ยาได้เร็วขึ้นเนาะอันสุดท้าย ทีเนี้ยผมก็จะเอามาใส่อย่างเดียวที่จะบวก damage ให้เราได้ก็คือใช้ item แล้วก็บวก damage เมื่อตีบอสเนาะ ส่วนที่เหลือเราโฟกัสไปที่การเอาชีวิตรอดครับ เพราะว่าทาง เนี้ยมันไม่ได้เหมาะแก่การ เล่นอยู่แล้วสาย melee เนี่ยเขายังไม่ได้ทำแบบอ่า skill tree มาเพื่อให้เราเล่น เราฝืนเล่น โอเคป่ะคุณผู้ชม และในปัจจุบันผมเองก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเราสามารถเล่นอาวุธ melee ในไซโลหรือกับบอสตัวไหนได้บ้าง ที่ผมพอจะนึกได้แม่งก็มีแค่ไอ้ไซโลแรกสุดเลยเว้ยคุณผู้ชมอันเนี้ยไอ้ดันเนี้ยแต่มันก็มีปัญหามารันควันอยู่ดี เพราะว่าไอ้ไซโลสัปดาห์รอบเนี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย คือแม่งถ้าเราไม่ได้ตีหัวเราจะฟันเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ได้เผามันเราก็จะได้เราก็จะตีเบาลงอีกสามเปอร์เซ็นต์เว้ยนั่นหมายความว่าผมจะตีโคตรเบาเลยเมื่อถึงบอสอะ แต่ถ้าเป็นลูกน้องก็จะพอได้นะดูดิ ผมยังตีเข้าได้อยู่ได้สองสามหมื่นอะ มันก็พอจะ one shot ได้บ้างเนาะแต่ถ้าพูดถึงอาการตีบอสอะ damage จะตกค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่ากฎของสัปดาห์มัน <laughs> ใจหมากับผมมาก แบบผมรู้สึกนะว่าผู้พัฒนาเกลียด เกลียด melee อะแบบเกลียดแบบเกลียดมากอะเกลียดอาวุธประชิดอะ ผมแม่งไม่แปลกใจเลยว่าอาวุธที่เท่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่โผล่มาเป็นบูปินตั้งแต่แรก เพราะเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ไหมคุณผู้ชมมัน มันมัน มันยังเล่นได้ไม่ ได้ไม่จริงอ่ะคุณผู้ชมนะเทียบกับบิวที่สมบูรณ์อย่างอื่นอ่ะถ้ายิ่งถ้าเราไปเทียบกับ build meta อย่างพวก พวกจอพวกอะไรพวกเนี้ยโอ้โหไม่ต้องคุยเลย แหมอันเนี้ยมันมันแรงกว่าบูมบูมอยู่อยู่แค่เจ็ดพันอ่ะ ดี พี เอส อ่ะคุณผู้ชมคิดว่าไงอ่ะ <laughs> มันจะไปสู้อะไรได้อ่ะโอ้โห ปวดหัวเลยกระดาษเรียกเสือมาเนี่ยฟันหกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่น ดี พี เอส เด้งขึ้นมาเจ็ดพันโอ้โห สู้ใครไม่ได้หรอกครับเป็นบิวที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าเอาไว้ เอาไว้สนองความเซียนของคุณในการ ในการเป็นซามูไรเลยแท้จริงนะครับคุณผู้ชมโอเค แล้วก็ผมบอกเลยนะผมคงจะไม่เข้าห้องรับห้องมิสเตอร์วิสหรอกนะครับเพราะว่าอาวุธ melee มัน <laughs> โอ้ยผมคงจะปวดหัวได้ดูแค่ยิงบอสตัวเนี้ยบอกเลยแม่งปวดหัวสุดๆแล้ว บอกเลยอันนี้นี่สอง take ครับกว่า กว่าจะเล่นได้ดี อันนี้คือดีที่สุดแล้วคือบอกเลยเล่นก่อนหน้านี้นี่คือแบบอื้อหือ ฆ่ากูเหอะ แม่งตายเอาตายเอาคุณผู้ชมแบบ ดันโง่ๆดันเนี้ยดันแรกดันโง่ๆ แม่งเอากูตายสองชีวิตแม่งทุกรอบเลย อันนี้คือรันที่ดีที่สุดแล้ว และเช่นเคยครับ ไอเสือน้อยนี่แม่งโคตรเนรคุณเลย <laughs> ที่มันช่วยกันทำมาหากินโอ้โหวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ปวดหัว คือด้วยความที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงสองโหมดเนาะมันเป็นโหมดบินตามแล้วก็โหมดโจมตีมันเลยโจมตีมั่ว <laughs> มันไม่ได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไปที่จะแบบมีแบบให้ auto attack กับเล็งตีตัวเดียวกันกับที่เราตีอ่ะมันก็เลยมีปัญหาไปคุณผู้ชม อาจจะ โดนทีตายนะครับคุณผู้ชมท่าเมื่อกี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ค่อยเชียร์ให้คุณเล่น <laughs> katana เท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นอยากจะทรมานตัวเองเป็นพวกมาโซ อ่า katana ก็เป็นอาวุธที่ผมแนะนำให้กับคุณได้ลอง บอกเลยผมพูดเปล่าเปล่าเปล่ามาตลอดคลิปเนี่ยมันไม่สำคัญเลยเว้ย คุณต้องไปลองด้วยตัวเอง ผมก็แค่แนะแนวทางและก็เป็น นำประสบการณ์ที่ผมได้รับจากการเล่นอะไรแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ลองดู แล้วให้คุณผู้ชมพิจารณาเองว่าคุณ อยากจะไปต่อกับมันไหม แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมท่าโจมตีประชิดของบอสนี่มันแรงชิบหายเลยให้ตายเหอะเนี่ยถ้ามันไม่มีไอ้โลโลเลือดนี่สบายไปละ อย่าลืมนะครับเล่น katana คุณควรจะ mark ก่อนตีตลอดไม่งั้นคุณจะตีเบาเป็นตดเหมือนกับผม เบาสุดๆถ้าว่ากฎของสัปดาห์นี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ก็น่าจะฟันได้แรงกว่านี้ค่อนข้างมากครับอันนี้คือ damage น่าจะหายไปราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจากกฎกฎรายสัปดาห์ที่ต้องทั้งเผาแล้วก็ ทั้งยิงหัวดาบมันฟันหัวไม่ได้อยู่แล้วห่วยจะไปหวังอะไรนะ แต่แต่มันเป็นอาวุธที่รู้สึกความรู้สึกมันมันมันฟินนะตอนที่ไล่ฆ่าลูกน้องเนี่ย <laughs> คือจริงๆอะไรมันก็ฟินแหละถ้าได้ยิงศัตรูตายในฉับสองฉับอะ ยิงนัดสองนัดตายอะคือมันฟินหมดแหละเออแต่แบบ katana นี่มัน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 ได้ feel อะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมนะแต่ผมแม่งโคตรชอบแบบเอา katana ไปวิ่งเล่นตามชงตามฉากแล้วมันเกิดมาเพื่ออย่างนั้นอยู่แล้ววะก็ถ้าให้ผมจัด rate คะแนนความน่าใช้ของ katana แล้วก็ผมคงจะบอกได้ว่าสำหรับการตีบอสคะแนนก็คงเป็นศูนย์นะครับ ลงดันก็อาจจะได้สักคะแนนสองคะแนนนะครับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นมันเป็นอาวุธรองเนาะมันไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นอาวุธหลักอ่าและในคะแนนส่วนสำรวจผมก็คงไม่ให้เต็มสิบแน่นอนอะจังหวะเนี้ยคือแบบคือผมให้สักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันให้ห้าคะแนนสำหรับความเท่สองคะแนนสำหรับความรุนแรงอันน่าตื่นใจส่วนที่เหลือก็คือข้อเสียล้วนๆครับไม่มีอะไรดีเลยคือระยะก็ต้องเข้าไปชิดฟันมันก็บางทีเจอมอนเลือดเยอะมันก็ฟันไม่ตายเงี้ยเจอตัวตัวเปรตที่เราต้องตีสิวมันเงี้ยเออมันก็มันก็ไม่นับไงครับคุณผู้ชมมันฟันไม่เข้ามันจะตีติดโล่เงี้ยบางตัวแบบมีจุดอ่อนชัดเจนมีจุดแข็งชัดเจนเงี้ยอย่างตัวสว่านเราฟันไม่ได้เลยนะถ้าไม่อ้อมหลังอ่ะเออมันยากเกินไปเว้ยคุณผู้ชม เนี่ยเวลาเดินฉากนะคุณผู้ชม ปาดเดียวอือหือ เสียบ เนี่ยมันฟันแรงนะแต่แน่นอนครับเรา <laughs> ถึงมันจะแรงแค่ไหนนะ อาวุธชิ้นนี้ก็ไม่อาจที่จะเป็นได้มากกว่าอาวุธประชิดทั่วไป มันตีบนฟ้าไม่ได้คุณผู้ชม มันไม่สามารถ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้จัดการสิ่งมีชีวิตลอยฟ้า แต่ ต่อให้คุณพยายามที่จะใช้ยากระโดดสองทีเพื่อกระโดดไปฟันมันแบบหล่อเท่ก็ตาม ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะเกมมันไม่มีการแบบล็อกเป้าตัวที่อยู่บนฟ้า คือแม่งก็กระโดดผ่านไปแบบซึมๆ hitbox แล้วก็ประหลาดประหลาดหน่อยอ่ะ นี่นี่มาดูดูดู ดูนะ ไอสัตว์เลี้ยงหน้าโง่ ดูนะ คือแบบ มันมีปัญหาจริงๆเว้ยเนี่ย ดูดิ มันตีไม่โดนเว้ย เห็นปะคุณผู้ชม มันตีไม่โดนทำไมอ่ะ แต่ บอสตัวสองควายไม่ตีไม่โดนแต่ว่าสัตว์สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวก็ไม่ได้ผมก็ เอ ไอ มันไม่โดนเหมือนกันเหี้ยแม่งเอ้ยปวดหัว แบบอะไรกันนะครับนี่อ่ะแต่ถ้าแบบว่ามันมันตีโดนอ่ะ ขอแค่มันตีโดนอ่ะมันมันเนี่ย ยังไงมันก็แรงเว้ยขอแค่สัตว์เลี้ยงตีโดนอ่ะแต่ปัญหาคือมันตีไม่โดนเว้ยมันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยในการเล่นในการพยายามฝืนเล่น katana นะณเวลานี้นะ และสิ่งที่จ้าบที่สุดก็คือการ backstab กับเท่จริง อือหือ และผมคงจะพูดไม่ได้ว่ามันเจ๋งจริง หรือมันไม่เจ๋งยังไง ถ้าคุณไม่ได้ไปลองนะ ก็ ยังไงซะประสบการณ์ตรงก็ดีกว่าการนั่งดูอะไรแบบนี้ สิ่งที่คุณได้ยินอาจจะเป็นความ bias ส่วนตัวของผมเล็กน้อยหรือเปล่าวะก็อวยเต็มที่แล้วนะเต็มที่แล้วแต่แต่ แต่ไปนั่งย้อนดูมันก็ มันก็ดูเหมือนแซะ katana มากกว่า <laughs> นั่นแหละ ผมอยากให้คุณไปลองเองแล้ว ถ้าคลิปของผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับ katana ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูครับ ผมอ่านทุกเม้นต์ตอบทุกเม้นต์อยู่แล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย